มหาอุดมา
ฝาบาททองเหลือง
เออพระบาททองเหลือง
มีจักอันในประเทศไทยคือเฮ็ดอันเดียวบ่คือจักอัน
เพิ่นเฮ็ดสี่ดอก
นั่นไผเนี่ย
ไปทางใดหมด
ไปอยู่ไปอยู่อันเล่าวสองดอก
อืม
อืมน้ำ
เล่าวสองดอกน้ำข่อยดอกหนึ่ง
น้ำ น้ำพอหน่อยดอกนึง
อยู่กรุงเทพดอกหนึ่งแต่ประโยคกรุงเทพจะเขาปล่อยไป
มันแม่นรีบ่ปลากระป๋องหมายิ่งคนยิ่ง
ชัดเจน
ของแท้ติ
ของแท้
บ่หมายความว่ารุ่นนี้มันมีจักฝามีพอผู้เดียวดิบ่
ตอนแรก นี่อันเดียวดีละ
ในในโลกนี่
ใน
ในบ้านจกโลกฟ้านี่
ในจังหวัดนี่ละไป ขนาด
คือพ่อหน่อย
ขนาดหลวงพ่อกวยยังหูจักเพิ่น
คือ คือพ่อหน่อยเราเป็นคนใส่ปูซ่านี่
เออ เราเป็นคนบ้านธาตุประทับ
ผ้าประทับโดยตรงเลย
แม่เราเป็นคนบ้านธาตุประทับ
คนโดยตรงเลย
อันมือนั้นผมไปกราบปุยล่าเพิ่นคือว่าเชิญ พี่ชายของ หลวงปู่มาศรีสะเกษสุรินทร์บ่
แมน
เรามาแต่สุรินทร์อ่ะเราอยู่สุรินทร์
เออนั่นแหละ
ไอ้
อ้ายบ่
แมน
อืม
เพิ่นเป็นคนช่วยบ่
พอพอเราเป็นสุรินทร์
บ่ช่วย แล้วบ่ช่วย พอแล้วแต่ช่วย
อืม
อ๋อ
แต่เราคนท่าประทับโดยตรงเลย
แม่คนใส่
ประทับ
แม่
แนวคนท่าประทับ
แม่คนธาตุประทับ
แม่ที่บ้านธาตุประทับเนี่ยแล้วมาแล้วมา
แมน
ปกติเราเป็นเก่งระดับโลกจำนี่พอขึ้นว่า
บ่เก่งกับดวงใดก็ซุ่มพอกระเจ้ามันแต่พวกเขมรเนาะ
อืม
อ๋อเรื่อง
พวกเรียนขอมเรียนภาษาธรรมภาษาอย่างเหมือนเนาะ
อืม
ใบล้านใบล้านภาษาธรรมเราจับขึ้นมาแล้วอ่านหมดเลยหลวงตาศิลาเนี่ย
อ
เออ
หลวงปู่ศิลาประเรียนเก้าประโยคใช่ไหม
ื ม
เรียนก็ประโยชน์
ประเด็นหกครับ
หกประโยค
อืม
หกประโยค
มันแม่นรีบปลากระป๋องหมายิ่งคนยิ่ง
ชัดเจน
ของแท้ติ
ของแท้
มีแต่สีมีสีองค์
อันนี้เขาเอิ้นว่าอันกระตุ้ดหยังพอ
มหาอุดมา
ฝาบาททองเหลือง
เออพระบาททองเหลือง
มีจักอันในประเทศไทยคือเฮ็ดอันเดียวบ่คือจักอัน
เพิ่นเฮ็ดสี่ดอก
นั่นไผเนี่ย
ไปทางใดหมด
ไปอยู่ไปอยู่อันเล่าวสองดอก
อืม
อืมน้ำ
เล่าวสองดอกน้ำข่อยดอกหนึ่ง
น้ำ น้ำพอหน่อยดอกนึง
อยู่กรุงเทพดอกหนึ่งแต่กรุงเทพจะเขาปล่อยไปปุ๊บ
แต่จำได้
จำได้
อืมโอ้ยสาธุสาธุโอ
กรุงเทพ้เป็นเพิ่นเจ้าคุณวัด ยานาวา
อืม
เออเฮ็ดได้สี่หลอด
เออ
ชาบาททองเหลืองที่
นั่นแหละพระบาททองเหลืองโดยตรงเลย
โอ้
บ่มีหรอกทุกมื้อนี่
นี่ขั้นขั้นต้องมาหาหลวงปู่ศิลาต้องมาหาเราเพราะว่า
เป็น มันมันมันมีมันมีอย่างองค์พอเนี่ยมันมีอันเฮ็ดได้กัน
มีสี่อันเป็นสี่อัน
สี่อัน
ฝาหนึ่งได้สี่อัน
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดทั้งหมดทั้งฝาอยู่กันมา
เพิ่นเฮ็ดฝาเดียว
ฝาเดียว
เออไปหาให้เพิ่นได้ฝาเดียวมาหาแต่บ้านนู้นขี่บ้าน
บ่หมายความว่ารุ่นนี้มันมีจักฝา มีพอผู้เดียวดิบ่
นี่อันเดียวดีละ
ในในโลกนี่
ใน
ในบ้านจกโลกฟ้านี่
ในจังหวัดนี่ละไป
เอ
เออ
อจังหวัดเดียวสาธุสาธุ
ในในแต่ค่ายทหารกับบ่มี
ในจกโลก อืม
ว่าง่ายโลด
เอ
ในจกโลกแถวนี้มี
อ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นร้องพร้อมนี่นี่
หลวงตา อืม
เออ กระตุดมหาอุดนี่เนาะ สวยงามมากเลยเด้อเมียนเดียวในโลกครับนี่ทำจากฝาบาท หลวงปู่ศิลาสิริโททำให้แต่ปีสี่ยังวะสี่หกป่ะครับ
ปีหยังเพ่หน่อย ปีสี่หยัง สี่หก
สี่หกโอ้ยสุดยอดเชื่อครับ ครับ มาชมบารมี ถือเป็นบุญวาสนาของดาบเด้อสาธุสาธุมาอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุสุยังจันทังประมุติทุสาธุ